สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่โลนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ มาดูกันว่ามาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ใช้สิทธิ์กรณีสงเคราะห์บุตร ได้เท่าไหร่บ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ มาดูที่เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 24 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือนย้อนหลังนะคะ ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ และในกรณีที่ รับเงินสงเคราะห์บุตรอยู่นะคะ จะต้องมีการจ่ายเงินสมทบทุกเดือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดเดือนไหนที่ไม่ได้จ่ายเงินสมทบ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 นะคะ จะไม่ได้รับความคุ้มครองกรณีเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 เท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรก้อนนี้ค่ะ โดยจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรรายเดือนนะคะ คนละ 200 บาทต่อบุตร 1 คนค่ะ ได้รับคราวละไม่เกิน 2 คนนะคะ ตั้งแต่บุตรแรกเกิดนะคะ จนถึงอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ สำหรับเอกสารนะคะที่ใช้สำหรับยื่นขอรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ต้องใช้อะไรบ้าง มาดูรายละเอียดดังนี้เลยค่ะ กรณีเป็นผู้ประกันตนหญิงนะคะ เอกสารที่จะใช้มีดังนี้ค่ะ 1. แบบการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตนมาตรา 40 สปส 2-01/40 นะคะ โดยจะต้องกรอกข้อความและลงลายมือชื่อผู้ยื่นคำขอให้ครบถ้วน 2. สูติบัตรต้นฉบับของบุตรพร้อมสำเนานะคะ กรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสูติบัตรของคู่แฝดมาด้วยค่ะ 3. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์นะคะ มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ยื่นคำขอค่ะ เรามาดูกรณี ที่เป็นผู้ประกันตนชายนะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างค่ะ 1. แบบการยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตนมาตรา 40 สปส 2-01/40 เหมือนกับผู้ประกันตนหญิงเลยนะคะ พร้อมกับกรอกข้อความและลงลายมือชื่อผู้ยื่นคำขอให้ครบถ้วน 2. สำเนาทะเบียนสมรสนะคะ หรือสำเนาทะเบียนการหย่า พร้อมบันทึกแนบท้ายนะคะ หรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตร หรือสำเนาคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาล หรือคำสั่งของศาลให้เป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายค่ะ 3. สูติบัตรต้นฉบับของบุตรพร้อมสำเนานะคะ กรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสูติบัตรของคู่แฝดมาด้วยค่ะ 4. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกนะคะ ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ยื่นคำขอ สำหรับเงื่อนไขการยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ 1. มีสิทธิ์ยื่นรับสิทธิประโยชน์ทดแทนนี้นะคะ จะต้องยื่นขอรับภายใน 2 ปีนับตั้งแต่วันที่เกิดสิทธิ์นะคะ 2. เมื่อผู้ประกันตนได้รับแจ้งจากสำนักงานประกันสังคมให้รับประโยชน์ทดแทนนี้แล้วนะคะ ผู้ประกันตนจะต้องติดต่อขอรับภายใน 2 ปี นับจากวันที่ได้รับแจ้งนะคะ หากไม่ไปรับภายในกำหนด เงินนั้นจะตกเป็นของกองทุนในทันทีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ